สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการ โหลดกระเป๋านะครับ หรือว่าการเปิดกระเป๋า Tronlink Pro นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็สำหรับท่านที่เล่นเขียนเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นกระเป๋าหรือว่าเป็น wallet อิเล็กทรอนิกส์ ของ Tronlink นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ท่านไปที่ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ไปที่ Play Store นะหรือ App Store นะครับ ท่านไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับ อันนี้ตัวอย่างนี้จะเป็นในเรื่องของ Play Store นะครับ ในระบบ Android ท่านก็ไปคลิกติดตั้งครับอ พอคลิกติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านมาคลิกเปิดนะ พอคลิกเปิดเสร็จระบบจะมาหน้านี้ครับ พอมาหน้านี้ให้ท่านมาคลิกนะครับ เปิดกระเป๋าใหม่นะสำหรับคนเปิดกระเป๋าใหม่เลย ก็ให้คลิกตรง Create Wallet นะครับตรงตรงลูกศรชี้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ มันมันจะมาหน้านี้เนาะมาหน้านี้ให้ท่านเลื่อนนะฮะเลื่อนเลื่อนจนถึงแถบสีดำเนี่ย เป็นทึบอ่าสีดำทึบ เสร็จแล้วท่านก็คลิกตรงแถบสีดำนะ พอคลิกแถบสีดำเรียบร้อยนะครับ ระบบจะพามาหน้านี้ เพื่อให้ท่านตั้งชื่อกระเป๋านะครับ ทีนี้ท่านตั้งชื่อกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะมาดูหน้านี้ต่อเนาะ อ่ามันจะมีอยู่สามแถบนะครับ แถบที่หนึ่งคือการตั้งชื่อนะตั้งชื่อกระเป๋า ส่วนที่สองคือการตั้งรหัสผ่านนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะ ให้สังเกตการตั้งรหัสผ่านนะครับ จุดสังเกตการตั้งรหัสผ่านก็คือให้ดูสี่จุดนะครับ จุดเขียวๆเนี่ย อ่าถ้าเราตั้งรหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ มันจะไม่ขึ้นจุดสีเขียวนี่จะไม่ขึ้นถูกนะครับ เครื่องหมายถูก ก็คือการตั้งเนี่ยก็ต้องให้มีเป็น อักษรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสัญลักษณ์พิเศษนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเป็นแอดเป็นเครื่องหมาย แฮชแท็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่เข้าไปเนาะ ให้ครบอย่างน้อยนะ รวมแล้วไม่ต่ำกว่าแปดตัวนะครับ นะถ้าถูกต้องนะครับ ดูแถบสีเขียวมันจะขึ้นทั้งสี่จุดนะครับ พอขึ้นสี่จุดเรียบร้อยท่านก็คลิกตรงข้างล่างนะฮะแถบสีดำนะครับ คลิกปั๊บนะ อ่า เมื่อท่านตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ ก็อย่าลืมตั้งครั้งที่สองด้วยนะครับนะครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวนะแล้วท่านก็ตั้งครั้งที่สองนะครับ ตั้งที่สองให้เหมือนกันนะครับ อันแรกนะครับ พอตั้งเสร็จท่านก็คลิกตรงแถบสีดำข้างล่างนะครับ พอท่านคลิกระบบจะพามาหน้านี้นะฮะหน้านี้สำคัญมากเลยนะครับ หน้านี้สำคัญมากเลยก็คือ หน้านี้ระบบปัจจุบันไม่มีการให้แคปหน้าจอนะครับ ท่านต้องเตรียมในเรื่องของสมุดปากกา นะเพื่อที่จะเขียนวลีหรือมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายไว้นะฮะ ถ่ายวลี สิบสอง วลีเนี้ยนะครับ นะครับถ่ายเตรียมไว้นะฮะเพื่อที่จะ เตรียมวลีวลีนี้ก็คือเหมือนรหัสลับของเรานะฮะเป็นรหัส เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ หายไม่ได้นะครับ ถ้าวลี สิบสอง วลีหายนะครับ หรือท่านจำไม่ได้นะครับเข้าระบบไม่ได้นะครับ ทุกอย่างในกระเป๋าท่านไม่สามารถเอาคืนได้อันนี้บอกไว้ก่อนนะ สิบสอง วลีนี้สำคัญมากๆเลยดังนั้น ท่านควรเตรียมอุปกรณ์สมุดปากกาถ้าท่านเขียนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่เป็นหรือไม่เก่งให้ถ่ายรูปไว้นะครับเพราะเมื่อท่านคลิกตรงนี้นะฮะเมื่อท่านคลิกตรงแถบสีดำเนี่ยมันจะขึ้นทั้งวลีแล้วก็ คิว อาร์ Code ให้เรานะครับดังนั้นท่านต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่งหรือมีสมุดปากกาเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะบันทึกนะฮะและเก็บไว้นะครับเมื่อท่านคลิกแถบสีดำปุ๊บนะครับระบบจะขึ้นวลีนะ วลีเนี่ยสิบสองตัวนะฮะจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะมีหนึ่ง สอง สาม จนถึงสิบสองตัวนะ นะครับวลีนี้ก็คือเป็นรหัสลับของเราสุดๆนะครับดังนั้น ระบบจะไม่ให้เราแคปหน้าจอดังนั้นท่านต้องเตรียม จะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือสมุดปากกาเขียนไว้ให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจน แล้วไม่ควรเมื่อท่านเก็บเรียบร้อยนะครับไม่ควรเก็บรหัสวลีนี้ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นมือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือเป็นสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ให้เก็บไว้ข้างนอกนะครับเพราะเป็นรหัสส่วนตัวของท่านนะครับเป็นรหัสลับมากๆนะครับ เมื่อท่านจัดการกับรหัสเรียบร้อยนะครับ ระบบนะฮะท่านจำไปแล้วนะครับระบบ จะมีการถามนะถามโดยจะมีเมื่อท่านคลิกคลิกมาหน้านี้นะเมื่อท่านคลิกมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขสีดำๆนะอักษร มันจะขึ้นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขไหนก็แล้วแต่ แต่เป็นสี จะทึบอ่าจะทึบเข้มกว่านะอักษรสีนั้นจะเข้มกว่าให้ท่านสังเกต แล้วให้ท่านดูว่า อักษรสีนั้นตรงกับวลีไหน อ่าสมมติมันขึ้นเลขสามอย่างในรูปขึ้นเลขสามนะ มันตรงกับวลีไหนเลขสามเป็นภาษาอังกฤษ ตัวอะไรบ้างนะฮะ ท่านก็เอานิ้วไปคลิกตรงนั้นให้เหมือนกัน แล้วท่านก็คลิก next step นะ next ถ้ามันขึ้นเด้งขึ้นมาอีกนะครับให้เราเลือกอีกแล้วก็เลือกอีกตามวลีนะครับ น่าจะ สองสาม ครั้งนะ สองสาม ครั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นอันสุดท้ายขึ้นคำว่าดันนะคือจบละ เมื่อท่านคลิกดันปั้งนะฮะระบบก็จะมาถือว่าเสร็จนะครับท่านเปิดกระเป๋าเรียบร้อย นี่คือกระบวนการในการเปิดกระเป๋า Tronlink ครับ คลิปนี้แนะนำเท่านี้ครับสวัสดีครับ